สวัสดีครับทุกท่านผมพงษ์ครับครับผม วันนี้ก็ เป็นวันทำงานวันแรกของผมนะแต่ผมลานะลาอยู่บ้านเนาะ <laughs> ลาอยู่บ้านก็ไม่รู้จะไปไหนนะลาอยู่บ้านนี่ก็ ปกติผมเข้ากะดึกด้วยนะครับเข้า5 ทุ่มออก7 โมงเช้าเนาะ ก็ยังไม่ถึงเวลาไปทำงานหรอกครับแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าลานะลา ก็ทำงานอยู่บ้านมากนิดหน่อยนะครับจริงๆไม่ค่อยทำหรอกบ้านรกหมดแล้ว <laughs> ครับผมจะพาทุกท่านไป ดูพระนอกตำรากันครับไม่ใช่พระนะเป็นเครื่องรางนะ เป็นเครื่องรางนอกตำรา เครื่องรางที่อยู่ในมือของผมนี้เขาเรียกว่า เครื่องรางนาคบาทนะครับนาคบาท หลวงพ่อไม่ทราบนะครับไม่ทราบหลวงพ่อท่านใดเป็นคนสร้างขึ้นมาเนาะ แต่ดูจากอายุนะพิจารณาจากอายุเนื้อโลหะแล้วก่อน 2,500 นะ ก่อน 2,500 นะแต่ว่าผมเข้าไป ค้นหาในเว็บไซต์ต่างๆแล้วก็ปรากฏว่าเขาตีเป็นของครูบาดวงดีนะ ผมได้เอา ถ่ายสแกนนะถ่ายรูปสแกนเข้าไปดูในเว็บไซต์แล้วก็ ปรากฏว่าเขาขึ้นเป็นครูบาดวงดีนะ แต่ ของครูบาดวงดีเนี่ยเขาสร้างเมื่อปี 2554 มานี่เองเนาะ ถ้าผมจำปีพศไม่ผิดนะก็ปีพศ 2550 กว่าๆเนี่ยครับแต่ว่าน่าจะเป็นปีพศ 2554 นะสำหรับของครูบาดวงดีนะแต่ตะกรุดนาคบาทอยู่ในมือของผมเนี่ยมีอายุมากกว่านั้นเยอะนะครับ ปีก่อน 2500 นะครับตะกรุดนาคบาทเนี่ยปี 2000 ก่อน 2500 นะ ก่อน 2500 เลยตอนแรกผมไม่คิดว่าพระตะกรุดดอกเนี้ยก็จะ เก่ามากถึงขนาดนั้นนะแต่มาพิจารณาดูรายละเอียดปลีกย่อยเข้าไปจริงๆแล้วก็ปรากฏว่า ตะกรุดนาคบาทที่อยู่ในมือของผมเนี่ย เป็นตะกรุดนาคบาทที่มีอายุมากนะครับ มากกว่าครูบาดวงดี หลายสิบปีนะครับน่าจะสร้างก่อน 2500 อีกหลายสิบปีด้วยเนาะ ลักษณะทั่วไปก็เป็น ตะกรุดเป็นตะกรุดนาคเกี้ยวนะครับตะกรุดนาคเกี้ยวเนาะเขาเอาตัวพญานาคมาพันซ้อนกันแล้วก็มี หัวมาบรรจบอยู่บริเวณห่วงนี่นะครับ หัวมาบรรจบบริเวณห่วงน่าจะเป็น นาคสองตนนะครับนาคสองตนเนาะ พวกสัตว์ในตำนานสัตว์เขาเรียกอะไรนะสัตว์เทพนี่เขาเรียกเป็นตนนะ มีนาคอยู่สองตนนะ เอาหัวมันจบกันอยู่บริเวณนี้นะครับผม ลักษณะทั่วๆไปเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนเลยครับไม่คล้ายๆเหมือน เหมือนของครูบาดวงดีเลยเนาะแต่ว่า รายละเอียดต่างๆก็ปรากฏว่า คมชัดสู้ของครูบาดวงดีไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งที่ครูบาดวงดีสู้ตะกรุด อยู่ในมือของผมไม่ได้ก็คือ ของครูบาดวงดีเนี่ยสร้างมาปี 2000 ประมาณปี 2554 นะ ซึ่งตะกรุดอยู่ในมือของผมเนี่ย เขาสร้างมาก่อนปี 2500 นะ ทำไมผมถึงบอกว่าเขาสร้างก่อนปี 2500 อันดับแรกนะครับอันดับแรกท่านดูหูตรงนี้นะ ท่านดูหูตรงนี้นะ นี่ หูที่เป็น ริ้ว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 แบบเนี้ย หลัง 2500 จะไม่มีริ้วแบบนี้นะมีแต่ก็เขาจะเป็นริ้วลักษณะเป็นระเบียบมากกว่านี้นะ เนี่ยเขาจะเป็นริ้ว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 นะตัวหูเนี่ย ถ้าเป็นริ้วๆแบบเนี้ยเราจะนึกถึงส่วนตัวผมจะนึกถึง การทำหูเหรียญของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเลยนะหูเหรียญหลวงพ่อเงินวัดบางคลานก็จะประมาณนี้เลยนะถ้าเป็นริ้วๆริ้วๆแบบนี้เนาะ ตะกรุดดอกนี้น่าจะ ประมาณอายุนะครับประมาณอายุการสร้างก็ประมาณนั้นเลยนะครับประมาณหลวงพ่อเงินเลยเนาะปี 2400 ประมาณ 60-70 ได้เลยนะ ประมาณ 2460 หรือ 70 ได้เลยนะ เนี่ยเก่ามากเลยครับ อันดับ2นะครับนอกจากดูหูแล้วก็อันดับ2เขาเป็นเนื้อโลหะแบบทองผสมนะครับ เขามีเป็นเนื้อโลหะแบบเนื้อโลหะทองผสม สิ่งที่ระบุว่าเป็นตะกรุดเก่าก่อนปี 2500 นี่ เขา เนื้อโลหะของเขานะครับ มีพายประหลอดขึ้นเนาะ ไม่แน่ใจว่าท่านเห็นกันไหม เขาจะมีพายประหลอดขึ้นอยู่ในซอกเนี่ยครับอยู่ในซอกเนี่ยเนาะ เนี่ยเขาจะมีพายประหลอดขึ้นอยู่ในซอกนี่เนาะ ส่วนตัวผมก็ไม่รู้ถ้าบอกว่าไม่ใช่เป็นครูบาดวงดีแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตะกรุดดอกเนี้ยไม่รู้ว่าเกจิท่านใดสร้างเอาไว้เนาะแต่บังเอิญว่า ตะกรุดแบบเนี้ยไปตรงกับ ของครูบาดวงดีแบบเป๊ะๆเลยนะครับ ลักษณะการสร้างเป็นตรงกับของครูบาดวงดีแบบเป๊ะๆเลยเนาะ ซึ่งครูบาดวงดีก็อย่างที่บอก สร้างปี 2554 นะแต่ตะกรุดอยู่ในมือผมเนี่ยสร้างก่อนปี 2500 หลายปีนะครับหลายสิบปีเนาะ ฉะนั้นผมสงสัยว่า ตะกรุดนาคบาทของครูบาดวงดีเนี่ย เขา ถอดไม่ใช่ถอดพิมพ์เขาเลียนแบบตะกรุดของเกจิท่านใดสร้างไว้นะครับ คาดว่าตะกรุดของนาคบาทของครูบาดวงดีเนี่ยน่าจะเลียนแบบของตะกรุด เกจิยุคก่อนที่เขาสร้างไว้เหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเกจิ ที่ว่าเนี่ยนะ เป็นใครกันแน่นะครับฉะนั้น ถ้าท่านใดอยากรู้ก็ต้องไปถามครูบาดวงดีนะเนาะครูบาดวงดีนี่ยังมีชีวิตอยู่นะครูบาดวงดีนี่ยังมีชีวิตอยู่นะ ฉะนั้น ถ้าท่านใดสงสัยนะครับ กรุณานะใช่ผมใช้คำกรุณาลองไปถามครูบาดวงดีดูนะครับว่า ท่านสร้างเลียนแบบของเกจิท่านใดนะครับ เนี่ย ตอนแรกผมมาคิดว่าเป็นของครูบาดวงดีแต่ว่าศึกษารายละเอียดลงไปแล้วลึกๆลงไปแล้วเอ้า เขาเป็นตะกรุดนาคบาทที่เก่ามากๆเลยนะครับเก่ามากๆซึ่งเป็นเนื้อทองผสมเนาะซึ่งเป็นเนื้อทองผสมแล้วก็มีอายุเก่ามากๆอย่างที่บอกก็คืออันดับแรกดูที่หัวเขาหูของเขานะอยู่ที่ห่วงนะห่วงของเขาจะเป็นห่วงแบบ ห่วงริ้วๆแบบเนี้ยเขาจะเป็นห่วงริ้วๆแบบเนี้ยถ้าห่วงริ้วๆแบบเนี้ย ผมจะนึกถึง หลวงพ่อเงินวัดบางคลานเลยเนาะ หูเหรียญของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานก็บางเหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้เนาะ ครับผมเป็นตะกรุดเก่าที่น่าใช้น่าบูชามากๆนะครับแต่ว่า อย่างที่บอกไม่ทราบว่าเกจิท่านใดสร้างเอาไว้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ของครูบาดวงดีแน่นอนนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกเอาไว้ก็คือของครูบาดวงดีเพิ่งสร้างมาไม่กี่ปีมานี่เองครับซึ่งตะกรุดอยู่ในมือของผมเนี่ย สร้างประมาณปี 2460-70 ได้เลยเนาะอายุโลหะเนี่ยสร้าง 2460-70 ได้เลยถ้าดูเผินๆเนื้อ ถ้าดูเนื้อเผินๆเป็นเนื้อเหมือนกับ พระ ของหลวงพ่อเงินนะครับ ถ้าดูเผินๆเหมือนพระหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเลยเนาะซึ่งเป็นเนื้อทองผสมเหมือนกันนะ แต่ตะกรุดที่อยู่ในมือของผมเนี่ยคือเขาใส่ทองเยอะนะครับเขาใส่ทองเยอะมากๆเลยหรือทำให้ เนื้อตะกรุดเหลืองอลามไปทั้งดอกเลยนะ ครับผม ย้ำเนาะย้ำก็คือตะกรุดอยู่ในมือของผมเนี่ยเป็นตะกรุด ที่มีรูปลักษณะที่คล้ายกับตะกรุดนาคบาทของหลวง ครูบาดวงดีเลยนะเพียงแต่ว่าตะกรุดอยู่ในมือของผมเนี่ยเป็นตะกรุดที่ สร้างมานานแล้วนะครับจากอายุการคำนวณอายุของผมก็อยู่ประมาณ 2460-70 ได้เนาะ 2460-70 ได้เนาะแต่ว่า บังเอิญเป็นลักษณะที่ไปคล้ายๆหรือละไม้หรือ เหมือนกับ ตะกรุดนาคบาทของครูบาดวงดีเลยเนาะ ผมก็ถึง สงสัยว่า ตะกรุดนาคบาทของครูบาดวงดีเนี่ยท่านเลียนแบบตะกรุดนาคบาทของเกจิท่านใดหรือเปล่านะครับ ถ้าท่านใด ไปสอบถามมาว่าตะกรุดนาคบาทของครูบาดวงดีเนี่ยเลียนแบบหรือ แกะแม่พิมพ์ให้คล้ายๆกับตะกรุดนาคบาท เกจิท่านใด ท่านต้องไปถามครูบาดวงดีแล้วนะครับท่านต้องไปถามครูบาดวงดีเนาะว่าตะกรุดนาคบาทของครูบาดวงดีเนี่ย เลียนแบบของตะกรุดนาคบาทของเกจิท่านใดนะครับซึ่ง เป็นเกจิที่ ผมเชื่อว่าเก่ามากๆนะครับ อันดับ2ที่บอกว่าเป็น ตะกรุดเก่าก็คือเนื้อโลหะเขามีพายประหลอดขึ้นนะครับ เนื้อโลหะที่มีพายประหลอดขึ้นเนี่ย ไม่ใช่เนื้อโลหะที่สร้างมาเมื่อ 10-20 ปีนี้แน่นอนครับต้องมีอายุ เกือบ100 ปีหรือ100 ปีถึงมี เขาเรียกอะไรนะพายประหลอดขึ้นเนาะพายประหลอดเขาจะเอาใช้ถ้าใช้กล้องส่องเขาก็อยู่ใน เขาจะอยู่ในซอกตามซอกตามหลืบอะไรเนี่ยครับพายประหลอดนะเนาะ อยู่ตามห่วงแถวๆนี้ห่วงนี้ก็มีนะห่วงพวกนี้ก็มีนะ เนี่ยตามห่วงก็มีนะครับ ครับผมวันนี้ก็มีประมาณนี้เอาตะกรุดนะครับเอาตะกรุด นาคบาทยุคเก่าซึ่งไม่ใช่ของครูบาดวงดีแต่ว่าเป็นตะกรุดเนื้อทองผสมของเกจิยุคเก่าออกมาให้ทุกท่านดูกันครับซึ่งส่วนตัวของผมก็ไม่รู้ว่าเป็นตะกรุดของอาจารย์ท่านใดสร้างเอาไว้นะครับแต่แท้ครับแท้ดูง่ายเลยเนาะ เมื่อเทียบกับตะกรุดนาคบาทของครูบาดวงดี ตะกรุดนาคบาทของครูบาดวงดีก็จะมีความสวยงามมากกว่านะครับซึ่งเป็นตะกรุดยุคใหม่นะแต่อยู่ที่ผมมาให้ท่านดูเนี่ยเป็น ชนิดตะกรุดที่หล่อโบราณนะครับซึ่งเป็น หล่อโบราณแล้วก็เป็นตะกรุดยุคเก่านะครับยุคเก่าเนาะครับผมน่าใช้น่าบูชามากๆเลยนะครับผมแต่ว่าผมก็อย่างที่บอกไม่รู้ว่าใครสร้างเอาไว้นะต้องไปถามครูบาดวงดีนะว่าท่านเลียนแบบ ตะกรุดนาคบาทของหลวงพ่อใดนะครับผมครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ